สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับว่า ทาง YouTube นะครับได้แจ้งผมมาว่าผมได้ไปคอมเมนต์ เป็นคอมเมนต์ซ้ำๆนะครับ แล้วทาง YouTube นะครับ เขาแจ้งเตือนมาว่าผมไปละเมิดนโยบายเกี่ยวกับสแปมนะครับ ผมก็เลยต้อง มาแจ้งให้เพื่อน ทราบนะครับว่า ต่อจากนี้ไปผมอาจจะไม่ได้คอมเมนต์นะครับ แต่ผมจะเข้าไปดูช่องเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทุกช่องนะครับ ไม่ว่าช่องเล็กช่องใหญ่ ช่องไหนๆผมก็จะเข้าไปดูนะครับ แต่อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ผมนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ให้เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ แจ้งให้เพื่อนทราบนะครับว่า ทาง YouTube เขาเอาจริงนะครับ เรื่องคอมเมนต์ซ้ำๆนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าผมไป คอมเมนต์ซ้ำนะครับ ก็หลังจาก สิบสี่ วันนี้ไปนะครับ ถ้าผมยังมีพฤติกรรมนะครับ เกี่ยวกับคอมเมนต์นะครับที่ซ้ำๆนะครับ ผมอาจจะโดนปิดช่องได้นะครับ ปิดช่องไม่ให้เขาจะ ปิดช่องไปเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็คงรู้นะครับว่า ถ้าปิดไปแล้วถ้าทำใหม่มันก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะครับ เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ ผมจะทำคลิปลงทุกวันนะครับ ถ้า ไม่มี อะไรผิดพลาดนะครับ ผมจะทำคลิปลงทุกวัน แล้วผมจะเข้าไปดูเพื่อนๆทุกช่องนะครับ แล้วก็ ดูโฆษณาโฆษณาผมดูให้หมดนะครับ เพราะว่า หลังจากนี้ไปผมก็คงจะ ไม่ได้คอมเมนต์แล้วนะครับ แต่ถ้าตอบคอมเมนต์อะผมตอบอยู่นะครับ เอาเป็นว่าผมตอบคอมเมนต์อย่างเดียวนะครับ ผมอยู่ในแบบสถานการณ์เสี่ยงมากๆครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้องหยุดคอมเมนต์นะครับ ถ้าไม่หยุดผมโดนแน่นะครับ โดนเต็มๆนะครับ ปิดช่องไปเลยนะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้แล้วครับ ก็ ฝากเข้ามา รับชมนะครับ รับชม รับรับชมคลิป รับชมหนังขายยานะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมจะดูให้ทุกคนนะครับ ผมเข้าไปดูให้ทุกคนแหละ ผมไม่ ทิ้งใครสักคนนะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่เห็นโฆษจะไม่เห็น ผมคอมเมนต์ไปทางช่องเพื่อนๆนะครับ แต่ตอบนี่ผมตอบแน่นอนนะครับ โอเคครับ ถ้า เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ คอมเมนต์มานะครับ คือว่า เตือนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่า ไม่ใช่ว่าจะ เป็นเฉพาะผมคนเดียวนะครับ เพื่อนๆอาจจะ ยังไม่เคยโดนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ